พระหูยานฐานสูงที่น่าสนใจอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ผมทดลองเปรียบเทียบขนาดให้ดู ผลการสแกนเนื้อโลหะต้องบอกว่าอยากให้ท่านได้มีข้อมูลไว้เปรียบเทียบกับการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะแล้วพบดีบุก ห้าสิบจุดสี่หนึ่ง ตะกั่ว สามสิบเก้าจุดแปดสาม ทองแดง แปดจุดเจ็ดเก้า สังกะสี ศูนย์จุดสองเจ็ด เหล็ก ศูนย์จุดห้าสอง แล้วก็มีเรื่องของอิริเดียม ศูนย์จุดหนึ่งสอง คือเปอร์เซ็นต์โลหะน่าสนใจที่ผมอยากชวนดูอยากชวนพิจารณาสำหรับคนที่ชื่นชอบพระกรุพระเก่าที่ผมบอกว่า ประวัติการสร้างเราคุยกันเนี่ยครับประเมินเบื้องต้นนี้มี หกเจ็ดร้อย ปี การที่เราจะดูธรรมชาติ ดูพัฒนาการที่ผิวพระ ผมเองมองว่ามีความสำคัญ แล้วยิ่งเรามีข้อมูลเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ ผมว่ามันน่าจะทำให้นักสะสมมีข้อมูลเชิงลึก มีสิ่งที่ใช้เปรียบเทียบได้ คือพักหลังเนี่ยผมมีทำเรื่องของพระเนื้อชินอยู่หลายคลิป ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านที่กรุณาคอมเมนต์กรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติม คือ เราทราบดีอยู่แล้วว่าพระกรุ เรื่องของราคาเนี่ย ค่านิยมเลยลดลงไปด้วยเหตุผลคือ การ พิจารณามันไม่ สากล มันไม่มีอะไรที่ใช้ได้อย่างแท้จริง เพราะอะไรหรือครับ เพราะว่า หยิบไปคนนั้นบอกใช่ คนนี้บอกไม่ใช่ บางทีก็พูดเรื่องของที่มาของกรุบ้าง เรียกพิมพ์ไม่ถูกบ้างอะไรบ้างแบบนั้น ซึ่งน่าเสียดายที่ทำให้เรื่องของ คุณค่าเนี่ยลดลงไป แล้วก็หลายๆคนเนี่ยพยายามจะพูดให้พระที่ตัวเองมีดูดีดูมีราคา ดูมีคุณค่า แต่ผมมองว่าวันนี้เรื่องของความชัดเจนเนี่ยครับ มันน่าจะทำให้เรื่องของการ ดูการพิจารณาหรือแม้แต่คุณค่าของพระเนี่ย ถูกใช้อย่างถูกต้อง ซึ่งอันนี้ผมก็อยากชวนดูอยากชวนรณรงค์เลยล่ะครับว่าเราช่วยกันดูเราช่วยกัน ตรวจสอบสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้เพื่อเก็บข้อมูลไว้ ถ้าเราไม่ช่วยกันนะครับ พระกรุแบบนี้ก็จะลดคุณค่าลงไป คือน่าเสียดายครับ พระที่มีอายุมีความเก่าแก่ แต่ มูลค่าคุณค่าที่เราบูชากันเดี๋ยวนี้ครับ หลักร้อยหลักพันต้นซึ่งโอ้โหเหลือเชื่อครับ กับพระกระแสที่บางทีก็ดันกันไปเกินตัวที่ดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นผมเองก็อยากชวนนะครับว่าใครที่มีข้อมูล ก็สแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ แล้วก็ส่งต่อให้กับท่านอื่นๆได้เอาไว้ดูเอาไว้เปรียบเทียบ หรือ จะ เอาไปโพสต์ในกลุ่มพิสูจน์เนื้อพระหล่อโบราณอะไรแบบนั้นก็ได้ครับ ให้ท่านอื่นๆได้รู้ได้ทราบกัน คือผมชวนดูผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ ผมชวนดูเรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระ ทั้งมองผ่านกล้องกำลังขยายธรรมดากล้อง สิบ เอ็กซ์ ผ่านโทรศัพท์มือถือแบบนี้ หรือแม้แต่การที่เราดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูง ที่เราเห็นธรรมชาติของผิว คือหลายๆคนนะครับ มีข้อสังเกต มีจุดพิจารณาที่พยายามจะหักล้างให้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ใช้ไม่ได้กับการพิจารณา ซึ่ง ถ้าเราพยายามจะทำความเข้าใจมันก็ไม่เกินไปหรอกครับ ยิ่งถ้าท่านสนใจท่านอยากมีข้อมูลส่งต่อให้กับลูกหลานท่านเนี่ย ท่านต้องใช้แนวทางที่มันพิสูจน์ได้ วันนี้ท่านเดินเข้าไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ ท่านก็จะเห็นแล้วครับว่ามันแตกต่าง มันเหมือนกับโลหะยุคใหม่แบบไหน หรือแม้แต่การจะจำแนกแยกว่าเป็นเนื้อชินเงิน เป็นเนื้อสังกะสีอะไรแบบนั้น มันง่ายครับ หรือที่ผมบอกว่าเป็นเนื้อดีบุก เป็นเนื้อ ตะกั่ว ซึ่ง คำอธิบายหลายๆคำเนี่ยมันพยายามทำให้เราเชื่อ แต่ว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ เพราะฉะนั้น การที่เราสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะมันคือข้อมูลเชิงลึก ยิ่งพระที่มีอายุหลายๆร้อยปีเนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์โลหะมันจะชัดมันจะแตกต่างกับโลหะยุคใหม่ แล้วยิ่งมาดูสนิมมาดู ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง มันจะเหมือนกับอย่างที่ผมบอกว่าก้อนหินก้อนลูกรังที่มันมีอายุเก่าแก่แน่นอน คือก้อนหินก้อนลูกรังเนี่ยมันคุยกันเป็นร้อยอยู่แล้วครับ อายุเป็นร้อยปีอยู่แล้ว เราดูธรรมชาติของเขาแล้วเราก็มาเปรียบเทียบ คือข้อมูลสองส่วนเนี้ยผมมองว่ามันลึกกว่าการที่เราใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ แล้วเราก็มาพูดกันเรื่องสนิมตีนกา มาคุยกันเรื่องเกล็ดกระดี่ที่ผิวอะไรแบบนั้น ซึ่งวันนี้ครับ ท่านต้องถามตัวเองแล้วครับว่า พระเนื้อชินที่ท่านถือหรือพระ กรุพระเก่าที่ท่านถืออยู่ในมือเนี่ยครับ เป็นเนื้ออะไร อย่างที่ผมพูดว่า หลายๆท่านเนี่ยครับ เขาเดินไปตรวจสอบ เขามีหลักในการพิจารณาอะไรของเขาไปแล้ว เพียงแต่หลายๆคนก็น่าเห็นใจอะครับ ยัง ใช้หลักการเดิมๆแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นกับความรู้ที่มี คือวันนี้ท่านเพิ่มเติมกับข้อมูลได้ไม่ยากหรอกครับ แล้วท่านก็ปรับใช้กับสิ่งที่ท่านรู้ที่ท่านศึกษามา ผมมั่นใจว่าท่านจะมีข้อมูลให้กับ ลูกหลานคนรุ่นหลังได้ชัดเจน แล้วเขาก็จะมีภูมิต้านทานในการที่จะบูชาพระที่มีอายุแบบนี้ คือวันนี้ครับ พระอายุหลายร้อยปี ถ้าท่านไม่มีเหตุผลที่ดีที่ทำให้มั่นใจ คนอื่นมาทักท่านเนี่ย ท่านก็เขวแล้วครับ ไม่กล้าที่จะบูชาแล้ว ใช่บ้างไม่ใช่บ้าง แล้วยิ่งตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะแล้วพบ โลหะกลุ่มหายาก โลหะมีค่า มันจะอธิบายอย่างไร หลายๆคนเนี่ยครับ ที่มั่นใจกับสายตรงหรืออะไรก็ดี พอ เอาพระหลายๆสกุลเข้าไป กับอธิบายไม่ได้ว่าเปอร์เซ็นต์โลหะที่ตรวจพบ มันเพราะอะไร ผมมีโอกาสสแกนพระของสมาชิกในกลุ่มที่เป็นทองคำโบราณ เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์โลหะที่ยังไงยุคใหม่ไม่มีแน่นอน ก็อธิบายไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลักการทางวิทยาศาสตร์ถ้ามันมีเหตุผลรองรับ เราต้องแอบฟังแล้วครับ คือหลายๆคนเนี่ยพยายามจะปฏิเสธ ซึ่ง เรามาถึงวันนี้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราปฏิเสธแนวทางวิทยาศาสตร์ การที่จะพิสูจน์ วัตถุล้ำค่าวัตถุโบราณ เขาก็ใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยแหละครับมารองรับ เพียงแต่วงการพระเครื่องเรา เราจะไม่ค่อยใช้ ซึ่งผมเองมองว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาไปไกลแล้ว เขาเก็บเขาหาเขาบูชาสบายใจของเขาไปเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะสะท้อน อยากจะเชิญชวนสำหรับคนรักคนชอบอะครับ ท่านเดินไปพิสูจน์ หลายๆที่ถึงแม้เครื่องสแกนอาจจะไม่ได้แม่นยำมากมาย แต่มันก็บอกเกณฑ์อะไรได้ระดับหนึ่งครับ อย่างน้อยมันก็จะรู้ว่าโลหะตั้งต้นเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างที่ผมพูดว่ามันเป็นข้อมูลเชิงลึกที่จะทำให้ท่านวิเคราะห์ได้ มากกว่าการใช้แค่กล้อง สิบ เอ็กซ์ ผมพยายามจะบอกพร้อมกับการให้ดูธรรมชาติ ให้ดูพัฒนาการที่ผิวพระ แล้วก็เห็นถึงเปอร์เซ็นต์โลหะ ทีนี้ก็อยู่ที่การรับรู้ของท่านแล้วล่ะครับ ฝากมุมมองไว้สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ